สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ ด่วนปราสาทสายฟ้าฟันรายได้ 42 ล้านบาทแค่เข้ารอบแบ่งกลุ่ม ACL Elite ศักดิ์ศรีบอลไทยรอเชียร์ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับโกยเงินล่วงหน้าพร้อมลุ้นรับเพิ่มหากผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ ปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับการันตีเงินรางวัลเข้ากระเป๋าเหนาะๆ 1.25 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 42 ล้านบาทจากการผ่านเข้ารอบแบ่งกลุ่มศึกฟุตบอล AFC Champions League 2024-25 หรือ ACL Elite ในฤดูกาลนี้ยิ่งไปกว่านั้นหากบุรีรัมย์สามารถผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ได้จะการันตีการรับเงินรางวัลเพิ่มขึ้นเป็นอย่างน้อย 50 ล้านบาทซึ่งมากกว่าเงินรางวัลแชมป์ไทยลีกถึง 5 เท่านะฮะ แม้ลุงเนวินนะครับจะไม่ได้ให้ความสำคัญกับเงินรางวัลมากนักแต่การแข่งขัน ACL Elite ในครั้งนี้ถือว่าเป็นศักดิ์ศรีของฟุตบอลไทยหากบุรีรัมย์สามารถทำงานได้ดีก็จะสร้างชื่อเสียงในระดับเอเชีย ย่อมส่งผลดีต่อภาพรวมของไทยลีกอย่างแน่นอนและตัวสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดให้ดังไปทั่วเอเชียดังนั้นไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนบอลทีมใดคุณต้องร่วมส่งใจเชียร์ปราสาทสายฟ้าให้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับวงการฟุตบอลไทยในศึก ACL Elite ครั้งนี้ด้วยนะฮะสุดยอดไปเลยนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เจ้าเท่เจริญศักดิ์วงกรลั่นเจลีกมาตรฐานสูงมากพร้อมพิสูจน์ตัวเองคว้าโอกาสลงสนาม มั่นใจปรับตัวได้ไม่หวั่นแม้ไร้ชื่อเกมแรกแฟนบอลชาวไทยส่งกำลังใจเชียร์เจ้าเท่นะครับเจริญศักดิ์วงกรดาวเตะทีมชาติไทยของเราสโมสรเซเรโซโอซาก้าที่ถูกยืมตัวไปนะครับเปิดใจหลังเดินทางไปอยู่กับเซเรโซโอซาก้าทีมใหม่และเริ่มต้นฝึกซ้อมกับทีมชุดใหม่และชุดใหญ่อย่างเป็นทางการและซ้อมเข้มมากโดยยอมรับว่ามาตรฐานของศึกเจลีกสูงกว่าไทยลีกค่อนข้างมากซึ่งตนเองก็เตรียมใจเอาไว้แล้วเพื่อพร้อมทำงานหนักเพื่อพิสูจน์ตัวเองเพื่อคว้าโอกาสในการลงสนามให้ได้ผมรู้ตั้งแต่ก่อนมาแล้วนะครับว่าการเล่นในเจลีกไม่ใช่เรื่องง่ายมาตรฐานที่นี่สูงกว่าไทยลีกเยอะมากถ้าเราไม่ดีพอโอกาสลงเล่นก็ยากเจริญศักดิ์วงกรกล่าวอย่างไรก็ตามนะครับเจริญศักดิ์วงกรไม่ได้รู้สึกกังวลที่ยังไม่มีชื่อในเกมแรกของฤดูกาลโดยมองว่าเป็นช่วงเวลาปรับตัวเข้ากับทีมเกมแรกไม่มีชื่อก็ไม่ได้รู้สึกอะไรยังอยู่ในช่วงของการปรับตัวถ้าผ่าน 4-5 เกมแล้วยังไม่รับโอกาสนั้นค่อยน่าเป็นห่วงเจริญศักดิ์วงกรยังยืนยันด้วยว่าจะมุ่งมั่นทุ่มเทฝึกซ้อมอย่างหนักต่อไปและเชื่อว่าเมื่อได้โอกาสจะต้องคว้าเอาไว้ได้เพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่าตนเองมีดีพอที่จะเล่นในเจลีกผมจะพยายามทำให้เต็มที่และเชื่อว่ายังไงต้องได้รับโอกาสเมื่อถึงวันนั้นผมจะคว้ามันเอาไว้ให้ได้และพิสูจน์ให้เห็นว่าผมมีดีพอเจริญศักดิ์วงกรกล่าวทิ้งท้ายส่วนแฟนบอลชาวไทยต่างส่งให้กำลังใจเจ้าเท่เจริญศักดิ์วงกรให้ประสบความสำเร็จในการแข่งขันศึกเจลีกและเชื่อมั่นว่าด้วยความสามารถและความมุ่งมั่นของเจ้าเท่จะสามารถเอาชนะอุปสรรคและสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยได้อย่างแน่นอนนะครับสู้ๆนะครับ แฟนบอลเรียกร้องนิวพลังเทอร์โบ comeback ช้างศึก ธิติพันธ์พ่วงจันทร์นะครับตัวเลือกที่อิชิอิมองข้าม เสียงเรียกร้องจากแฟนบอลอยากเห็นเจ้านิวธิติพันธ์พ่วงจันทร์นะครับกองกลางตัวรับสไตล์พลังเทอร์โบ กลับมาติดทีมชาติไทยอีกครั้งโดยเฉพาะในยุคของมาซาดะอิชิอิที่ขุมกำลังในแดนกลางยังขาดผู้เล่นที่มีความดุดันครบเครื่องทั้งเกมรุกและเกมรับแบบธิติพันธ์แม้ธิติพันธ์จะอยู่ในวัย 32 ปีแต่ด้วยประสบการณ์และความสามารถที่ยังคงโดดเด่นทั้งการตัดเกมการเชื่อมเกมและการเติมเกมขึ้นไปทำประตูทำให้แฟนบอลมองว่าเขายังคงเป็นอาวุธลับที่ทัพช้างศึกสามารถนำมาใช้ได้โดยเฉพาะยิ่งในเกมที่ต้องการเพิ่มความแข็งแกร่งและความดุดันในแดนกลางธิติพันธ์จึงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจและสามารถทดแทนจุดอ่อนในส่วนนี้ของทีมชาติไทยได้อย่างไรก็ตามการตัดสินใจมันขึ้นอยู่กับอิจิอิว่าจะให้โอกาสธิติพันธ์กลับมาพิสูจน์ตัวเองในสีเสื้อทัพช้างศึกอีกครั้งหรือไม่ซึ่งแฟนบอลคงต้องรอดูและลุ้นกันต่อไป เทกุซังลัดฟ้าซบฮานอย FC ดวลกึนมาโน่ในลีกเวียดนามสืบเผยมาโกโตะเทกุรุโมริเตรียมคุมทีมดังแดนเหงียนเหลือแค่เซ็นสัญญานะครับหลังจากบีจีปทุมยูไนเต็ด ล่าสุดได้แยกทางกับมาโกโตะเทกุรุโมริหรือเทกุซังกุนซือชาวญี่ปุ่น ล่าสุดมีรายงานมาว่าเตรียมหวนคืนสู่วงการฟุตบอลอีกครั้งโดยคราวนี้เจ้าตัวจะได้ไปโชว์ฝีมือในศึกวีลีกลีกของเวียดนามกับฮานอย FC ทีมยักษ์ใหญ่ของวีลีกโดยแหล่งข่าวระบุว่าการเจรจาระหว่างเทกุซังกับฮานอย FC เป็นไปได้อย่างราบรื่นหรือเพียงแค่ขั้นตอนการเดินทางไปเซ็นสัญญาและเปิดตัวอย่างเป็นทางการเท่านั้นการย้ายไปคุมทีมในเวียดนามครั้งนี้ถือว่าเป็นความท้าทายครั้งใหม่ของเทกุซังหลังจากที่เจ้าตัวยังไม่ประสบความสำเร็จมากนักกับการคุมทีมในเมืองไทยทั้ง BG ปทุมและชลบุรี FC อย่างไรก็ตามด้วยประสบการณ์และความสามารถของเทกุซังเชื่อว่าเขาจะสามารถปรับตัวและทำผลงานได้ดีในวีลีกซึ่งมีสไตล์การเล่นที่ดุดันและเน้นเกมรุกคล้ายคลึงกับฟุตบอลญี่ปุ่น น่าสนใจนะครับการย้ายไปวีลีกของเทกุซังจะทำให้เขาได้ดวลกันกับหมอโนโพกิ้งอดีตกุนซือทีมชาติไทยที่ปัจจุบันคุมทีมกงฮันฮานอยซึ่งเป็นคู่แข่งโดยตรงของฮานอย FC แฟนบอลชาวไทยคงต้องติดตามกันต่อไปว่าเทกุซังจะสามารถสร้างชื่อและประสบความสำเร็จในวีลีกได้หรือไม่นะครับ ช่องการถ่ายทอดสดสุภโชคสรชาตินะครับประเดิมนัดแรกคอนสะบุกทินโออิตะเทลินาตะ ส่งใจเชียร์สุภโชคสรชาตินะครับแนวรุกดีกรีทีมชาติไทยของเราประเดิมนัดแรกบนเวทีญี่ปุ่นวันที่ 16 กุมภาพันธ์ตามเวลาประเทศไทยเที่ยงตรงนะครับ ถ่ายทอดสดทาง BG Sport การแข่งขันศึกฟุตบอลเจลีก 2 ฤดูกาล 2005 ถึง 2006 คอนโซเดซัปโปโรต้นสกัดสุภโชคสรชาติพบกับโออิตะเทลินาตะวันที่ 16 กุมภาพันธ์ตามเวลาประเทศไทยเที่ยงตรงนะฮะ ณเซโลเนโดมโออิตะประเทศญี่ปุ่นนะครับถ่ายทอดสดทาง YouTube BG Sport นะครับเป็นกำลังใจให้กับเจ้าเช็คด้วยนะครับก็ถือว่าน่าจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงเลยนะครับเพราะว่าเป็นตัวแบกของซัปโปโรนะครับปีนี้เปลี่ยนกุนซือใหม่นะครับหลังจากมิซ่านั้น ก็ลาออกไปแล้วนะครับเป็นไดกิอิวามาสะนะครับ ก็คุมทีมนะครับแล้วก็น่าจะเป็น สิ่งที่ดีนะครับเพราะสุภโชคจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงอย่างแน่นอนนะครับในตำแหน่งเพลย์เมเกอร์นะครับก็อย่าลืมส่งใจเชียร์ด้วยแล้วกันนะครับตามเวลาประเทศไทยเที่ยงตรงนะฮะของวันที่16กุมภาพันธ์นะครับ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่15กุมภาพันธ์นะครับ